ประวัติชาเขียวไทย จากเมี่ยง สู่ไร่ฝิ่น และซอฟต์พาวเวอร์แก้วโปรด ช่วงที่ 1 เปิดแฟ้มลับ ชาเขียวไทย กับอดีตที่โลกต้องตะลึง รู้ไหมครับ ชาเขียวที่เราดูดกันจวบๆ รสชาติหวานมันชื่นใจที่ขายกันอยู่ทุกหัวมุมถนนเนี่ย จริง ๆ แล้วเบื้องหลังที่มาของมันทั้ง dark ทั้งล้ำ และมีความเป็นมาที่เข้มข้นยิ่งกว่าน้ำชาในแก้วนี้เยอะมาก หลายคนอาจจะเคยสงสัยใช่ไหมครับว่า ชาเขียวบ้านเรามันไปเลียนแบบมัทฉะญี่ปุ่นมาหรือเปล่า หรือเราได้รับอิทธิพลมาจากที่ไหนกันแน่ แต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเราย้อนเวลากลับไป บรรพบุรุษของชาเขียวไทยเรา มีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอันดับหนึ่งของโลก และเคยเป็นเพียงของเคี้ยวเล่นยามว่างของคนโบราณ ที่สืบทอดกันมานานนับร้อยปีเลยทีเดียว วันนี้ BugPig Come On จะพาคุณไปขุดคุ้ยและเปิดแฟ้มลับไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์แบบถึงพริกถึงขิง ว่าจากพื้นที่สีแดงบนยอดดอยที่เคยเต็มไปด้วยอันตราย
กลายมาเป็นเครื่องดื่มซอฟต์พาวเวอร์ที่รสชาติต่างจากทุกประเทศในโลกได้ยังไง บอกเลยว่าเรื่องราวนี้มีจุดหักมุมที่คุณคาดไม่ถึงแน่นอน เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับ ช่วงที่ 2 ยุคต้น ตำนานการเคี้ยวเมี่ยง และวัฒนธรรมพื้นเมือง เราต้องย้อนเข็มนาฬิกากลับไปหลายร้อยปีก่อนเลยครับ ในเขตป่าดิบเขาอันอุดมสมบูรณ์ทางภาคเหนือของบ้านเรา มีต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติและผูกพันกับชีวิตคนพื้นเมืองอย่างมาก นั่นคือต้นเมี่ยงครับ เจ้าต้นนี้แหละคือพืชตระกูลเดียวกับชาอัสสัมเป๊ะๆเลย แต่ความพีคและความแปลกคือ คนในยุคนั้นเขาไม่ได้เอาใบมันมาชงดื่มเป็นน้ำชาร้อนๆแบบที่เราทำกันในปัจจุบันนะ แต่เขาจะเลือกเอาใบอ่อนมาผ่านกระบวนการนึ่ง แล้วหมักไว้ในหลุมดิน หรือไหดินเผาเป็นเวลานาน จนได้รสชาติที่เปรี้ยวฝาดและเค็มที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวหลังจากนั้นเขาก็จะนำมาอมหรือเคี้ยวคู่กับเกลือเม็ก
ขิงหรือถั่วทอดครับ มันคือ energy drink หรือหมากฝรั่งรุ่นปู่ย่า ที่ช่วยให้ตื่นตัว สดชื่น กระปรี้กระเปร่า มีแรงทำงานหนักหรือเดินป่าได้ทั้งวัน ลองนึกภาพดูครับ แทนที่จะจิบชาแบบมาดผู้ดีอังกฤษ คนเหนือสมัยก่อนเขาถุยกากเมี่ยงกันเป็นกิจวัตรจนกลายเป็นวัฒนธรรมประจำบ้าน ใครไปแอวเหนือแล้วไม่ได้ลองเคี้ยวเมี่ยงนี่ ถือว่าพลาดของดี และเขาไม่ถึงจิตวิญญาณล้านนาโบราณอย่างแท้จริงเลยนะบอกเลย แต่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่ทำให้ชาเขียวไทย ยกระดับขึ้นมาเป็นอุตสาหกรรมที่จับต้องได้จริง ๆ คือช่วงประมาณปีพศ 2000 ครับ ในยุคนั้นพื้นที่รอยต่อชายแดนที่เราเรียกกันว่า สามเหลี่ยมทองคำคือฐานการผลิตฝิ่นที่ใหญ่ที่สุด และอันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก จนกระทั่งการมาถึงของกลุ่มทหารจีนคณะชาติ หรือกองพล 93 ที่อพยพมาตั้งรกรากบนดอยแม่สลอง
พวกเขาไม่ได้มาแค่ตัวเปล่า แต่ได้นำเอาองค์ความรู้และเทคนิคการทำชาแบบต้นตำรับติดตัวมาด้วย และด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงห่วงใยและต้องการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน จึงมีพระราชดำริให้ส่งเสริมพืชเมืองหนาวมาปลูกทดแทนฝิ่น มีการสนับสนุนให้นำสายพันธุ์ชาชั้นดีจากไต้หวันมาพัฒนาและปลูกในพื้นที่นี้
จากดอยหัวโล้นที่เคยเต็มไปด้วยกลิ่นควันฝิ่น และความรุนแรงของการสู้รบ ก็ค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยสีเขียวขจีของไร่ชาที่สวยงาม สร้างอาชีพที่สุจริต และรายได้มหาศาลให้กับพี่น้องชาวเขา นี่คือการเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์จากพื้นที่สีเลือด ให้กลายเป็นแผ่นดินสีเขียวที่ยั่งยืนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ช่วงที่ 4 ชาเขียวไทย vs ชาวโลก ทำไมเราถึง unique ไม่เหมือนใคร มาถึง part ที่หลายคนตั้งตารอครับ ว่าชาเขียวไทยเรามีความโดดเด่นและแตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านยังไงบ้าง ลองสังเกตไปพร้อมๆกันครับ ชาเขียวจีน นี่คือต้นตำรับความคลาสสิกที่สืบทอดกันมานับพันปีครับ เอกลักษณ์หลักคือการใช้ความร้อนจากการคั่วในกระทะใบใหญ่ เพื่อหยุดการทำงานของเอนไซม์ กลิ่นของชาจีนเลยจะมีความหอมแบบ roasted หรือมีความเป็นถั่ว nutty สูงมาก น้ำชาที่ได้จะเป็นสีเหลืองทองใสสะอาด รสชาตินุ่มนวล เรียบง่าย เหมาะกับการจิบแบบร้อนเพื่อซึมซับรสสัมผัสจากธรรมชาติครับ ชาเขียวไต้หวัน ประเทศนี้คือพี่เลี้ยงและครูคนสำคัญของชาไทยเราเลยครับ ความโดดเด่นคือความหอมฟุ้งละมุนใจแบบดอกไม้ป่า หรือผลไม้เมืองหนาว เพราะนิยมปลูกบนยอดเขาสูงที่มีอากาศเย็นและหมอกจัด กรรมวิธีการผลิตมีความละเอียดอ่อนมาก รสชาติจะออกหวานนุ่มนวลติดปลายลิ้น มีความชุ่มคอที่ยาวนานหลังจากดื่มลงไปแล้วครับ แล้วชาเขียวไทยล่ะ นอกจากภูมิศาสตร์การปลูกบนดอยภาคเหนือที่สูงและอากาศดีคล้ายไต้หวันแล้ว สิ่งที่ทำให้เรา unique และเป็นหนึ่งเดียวคือ การนำใบชามานวดและอบร่วมกับ
กลิ่นดอกมะลิที่เป็นดอกไม้มงคลของไทยครับ แถมสีเขียวมรกตสดใสที่เราเห็น คือความจงใจของผู้ผลิตที่เติมสีผสมอาหารลงไป เพื่อให้ผู้บริโภคแยกแยะได้ชัดเจนว่านี่คือชาเขียว ไม่ใช่ชาเย็นสีส้ม รสชาติจะเข้มข้นจัดจ้าน หอมฟุ้งกระจาย และถูกออกแบบมาให้เข้ากับนมข้นหวาน และนมสดได้อย่างลงตัวที่สุดในโลก ในขณะที่ประเทศอื่นเขาเน้นดื่มแบบเพียวๆ แต่คนไทยเราเน้นความหอมมันนัว จนกลายเป็น Thai Green Milk Tea ที่โด่งดังข้ามโลกไปถึงนิวยอร์กและลอนดอนแล้วครับ ช่วงที่ 5 อนาคตชาไทย โอกาสท่ามกลางวิกฤตที่ต้องฝ่าไปให้ได้ แต่ท่ามกลางความสำเร็จที่ดูสวยหรู จริง ๆ แล้วชาไทยของเรากำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ที่ประมาทไม่ได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยคือสภาวะโลกร้อนหรือ climate change ที่ทำให้อากาศบนดอยแปรปรวน ผลผลิตลดน้อยลง และคุณภาพคุมยากขึ้น และที่น่ากลัวกว่าคือการรุกรานของชาเขียวนำเข้าราคาถูก
จากประเทศเพื่อนบ้านที่ทะลักเข้ามาตีตลาดไทยอย่างหนัก จนเกษตรกรไทยตัวจริงเริ่มอยู่ยาก แต่ในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอครับ ตอนนี้เทรนด์โลกกำลังมองหา story และ Experience ซึ่งชาเขียวไทยเรามีต้นทุนที่แข็งแกร่งมาก ทั้งตำนานทหารกองพล 93 และกลิ่นมะลิที่เป็นลายเซ็นเฉพาะตัว ถ้าเราช่วยกันยกระดับชาเขียวไทยให้กลายเป็น Specialty Tea เหมือนกับที่กาแฟทำได้ หรือสร้างแบรนด์ไทย Milk Tea ให้กลายเป็น global brand ที่คนทั่วโลกต้องรู้จักและยอมรับ อนาคตของเกษตรกรไทยบนยอดดอย ก็จะกลับมาสดใสและมั่นคงยิ่งกว่าเดิมแน่นอนครับ
บทสรุป เห็นไหมครับว่าชาเขียวแต่ละประเทศเขาก็มีจิตวิญญาณและลายเซ็นเป็นของตัวเอง แต่สำหรับชาเขียวไทย มันคือผลผลิตที่เกิดจากส่วนผสมของประวัติศาสตร์อันขมขื่น ความรักและความห่วงใยของสถาบันพระมหากษัตริย์ ไปจนถึงไอเดียการตลาดที่แสนจะชาญฉลาดของคนไทยเอง
ใครจะไปคิดล่ะครับว่าเครื่องดื่มแก้วเล็กๆ จะซ่อนเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ได้ขนาดนี้ ความต่างของมันไม่ใช่แค่เรื่องของสีสัน แต่มันคือประสบการณ์ที่ซ่อนอยู่ในน้ำแข็งทุกก้อนที่คุณดื่มเลยครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบชาเขียวสไตล์ไหนมากกว่ากัน ชาใสที่เน้นกลิ่นธรรมชาติแบบต้นตำรับ หรือชาเขียวนมกลิ่นมะลิที่หอมมันสะใจแบบไทย คอมเมนต์แชร์ความเห็นกับพวกเรา BugPig Come On ไว้ได้เลยนะ ส่วนคลิปหน้า ใครที่รอคอยเรื่องของมัทฉะญี่ปุ่น ว่าทำไมราคาถึงแพงหูฉี่ และมีพิธีรีตองเยอะขนาดนั้น กดติดตามและกดกระดิ่งรอไว้เลยครับ วันนี้ผมขอตัวไปดื่มชาเขียวให้ฉ่ำปอดก่อนนะ สดชื่น